นครขอนแก่น
ร่วมกันปลูกเป็นสักการเขียวเต็มบ้าน
เชื่อ เชื่อเชื่อ
ถนนดีมีน้ำ
นครขอนแก่น
ตกกระมวงแงนประเพณีไว้ไม่ให้สูญ
แต่แต่เด้อพี่น้องผู้ใดตายไปการมากับมาเบิ่งเด้อสีแดงครับพี่น้องเนี่ยเออขี่รถไกลไปการมากับมาเบิ่งให้แน่เนี่ยครับปัญญาเราน้องสีแดงเพชรมวลครับเอาเรียนไป พร้อมไหม สองสี่สวัสดีน้อง ขอพันดังสวัสดิ์ เจ้าอย่าได้อย่าอาย เจ้าอย่าได้อย่าอาย มาให้ไอ้ชื่นหัวใจมาให้ไอ้ชื่นหัวใจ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 เชื่อเชื่อเชื่อ
ทำเรื่องยากเป็นง่าย ยิ้มให้กัน
เมื่อไร เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีเออเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีเออ
ไว้ช่วยกันเชียร์กีฬาด้วยความสำคัญใจ เอามาช่วยกัน
กับพากันยกย่องเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี สามัคคีรวมใจ
ไว้ช่วยกันเชียร์กีฬาด้วยความสำคัญใจ
ยกย่อง
ลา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 
ลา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  ลา
ล
กินลองกินลองย่า อากาลูเลลาอากาลู อากาลูเล กินตรงกาลิกาลิกาลิตรง นกนกเป็นนก นกไก่เป็นอะไรละลาย เจ้าน้องน้อยไปเล่นสุยหา ลอยดิน
โจ๊กพึ่มพึ่มโจ๊กพึ่มพึ่มนี่เสียงใหญ่ ห้องบ่ได้กับลีแลไปน้ำเห็นลีแลหลายคนอยู่ พอเพิ่นพาเต้นเต้น
คุณแม่วาสนาโคบุตรทอง ชุมชนบ้านตูม
พ่อแม่ก็ว่าต้องช่วย
อะไรอีกล่ะ
ที่เก่าแล้ว
อยู่
เราไปเป็นกันละ
เชียร์กีฬา สีแดงเขตสาม
เอ้
เรามั่นใจว่า
เพลงแล้ว
การเชียร์กีฬานี่ต้องเอาที่หนึ่ง มาซ้อมทุกวันเลยไม่มีเว้น อยากให้สีแดงเราได้ที่หนึ่งความมั่นใจอยากได้ที่หนึ่งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณแม่อยากให้จัดแบบนี้ทุกปีป่ะจ้ะ
อยากให้จัดทุกปีเพราะว่าผู้สูงอายุจะได้มีการออกกำลังกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งสุขภาพแข็งแรง
มีความสนุกสนาน
สนุกสนานด้วยได้มีความสุขกายสุขใจด้วย
พร้อมที่จะสู้กับสี
พร้อม
พร้อมที่จะสู้ปะค่ะ
พร้อมที่จะสู้กับสีอื่น
จักจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่
สีแดงสู้
สีแดงสู้สู้ สีแดงสู้สู้สู้
ปีสีฟ้าตึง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 สีแดงตึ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 งสีเขียวแดงตึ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 งเอ้าสีแดงกำลังเป่าปีเจ้าสีเหลืองตึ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 งสีแดงตึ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 งสีเหลืองเมียตึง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 จ้า โรงงานเอาโรงงานโรงงานตาหวานลมพัดสะบัดกระโปรงบานเยอะลมพัดสะบัดกระโปรงบานเห็นโรงงานผลิตเด็กไทยเห็นโรงงานผลิตเด็กไทยเจ้าสีฟ้าจากกระโปรงสั้นเต๋อฉันรักเธอในจ้าตาหวานเจ้าลมพัดสะบัดกระโปรงบานเจ้าลมพัดสะบัดกระโปรงบานเห็นโรงงานผลิตเด็กไทยเห็นโรงงานแล้วผลิตเด็กไทยเจ้าสีเหลืองจากกระโปรงสั้นเต๋อฉันรักเธอนะจ้าตาหวานลมพัดสะบัดกระโปรงบานจ้าลมพัดสะบัดกระโปรงบานเห็นโรงงานแล้วผลิตเด็กไทยเห็นโรงงานแล้วผลิตเด็กไทยจ้าลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆเจ้าเจ้าลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆเออสีเขียวแล้วทำไมไม่พูดจ๊ะสีเขียวแล้วทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิงฮ่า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 ทำไมไม่พูดจ๊ะสีฟ้าทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิงฮ่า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  กินกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆจ้ะจ้ะลิงกินกระท้อนกินแล้วนอนอร่อยจริงๆจ้ะสีฟ้าไม่พูดสีเหลืองทำไมไม่พูดหน้าเบี้ยวหน้าบูดเหมือนตูดลิงฮ่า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  เออดื่มดื่มดื่มน้ำมาดื่มดื่มน้ำกันเถอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มน้ำกันเถอะร่างกายแข็งแรงใจโยใจโยใจโย โยเทียนใหญ่ สีเขียวนมเล็กเกินไปสีเขียวนมเล็กเกินไปสีแดงนมใหญ่ใจโยใจโยสีแดงนมใหญ่ใจโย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 สีแดงนมโตสีแดงนมใหญ่ สีฟ้านมเล็กเกินไป สีฟ้านมเล็กเกินไปสีแดงนมใหญ่ใจโยใจโย